รายการ ideaมาแล้วจ้า
เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเรามีรองชนะเลิศอันดับ2นะครับศึกชิงเจ้าหมอดูนะครับซีซั่น2มาพูดคุยกันด้วยนะครับผมต้องขอต้อนรับครับคุณปานชีวาทิตาวีนะครับหรือว่ามิสแองเจิลครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
แทงตาเท่าไหร่บ้างลงมาลง
ไม่ใช่ไพ่พี่
<laughs>
อันนี้เขาเรียกแบบว่าการดูแบบไหนครับ
<laughs> จริงๆอ่ะคือไพ่ทาโร่และ
ครับ
Oracle อะนะคะ แต่ว่าอาจารย์จะใช้ในเรื่องของ พลังจิตใต้สำนึก แล้วก็คือมันเหมือนกับว่าเวลาเราดูดวงเนี่ยความแม่น
อืม ครับ
มันเป็นแค่ประเด็นหนึ่งแต่ว่านอกจากความแม่นนั้นน่ะ
อืม ครับ
เราจะสามารถแก้ปัญหาได้จริง
อืม
ได้ลงลึกมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นว่าไม่ใช่ว่าเราทำนายไปว่าคุณจะเตียงหัก
ครับ
มันแค่นั้น
อืม
เราต้องทำยังไงให้เขาเตียงไม่หัก
อื
แบบนี้ซึ่งการที่เราดูระบบพลังงานธาตุการที่เราดูวันเดือนปีเกิดหรือการจับพลังจากจิตใต้สำนึกของเจ้าชะตา
ม ครับ
มันจะทำให้เราสามารถแก้ไขเขาได้
อ๋
โอ้โห
ค่ะ
อ
แล้วคนที่ไม่มีจิตใต้สำนึก
อย่างผมใช่ไหมฮะ
ดูได้ไหมคะ
<laughs> จริงๆมนุษย์เราเนี่ยจะมีระบบ4อย่างเลยค่ะมีจิตใต้มีจิตสำนึก
ครับ
จิตสำนึก
จิตใต้สำนึก
อืม
จิตใต้สำนึก
จิตไร้สำนึกและ
ครับ
จิตใต้สำนึก
จิตเหนือสำนึก
อ
โอ้
ื
มีครบไหม
ม ก็ต้องมีบ้างแหละครับพี่ครับ เออเนาะ
<laughs> ค่ะมนุษย์ทุกคนจะมีหมดโดยเฉพาะอย่างเรื่องความฝันอย่างเงี้ยเวลาเราฝัน
ครับผม
เวลาเรามีความฝันอย่านึกว่ามันเป็นเรื่องไม่สำคัญนะคะ
ครับ
ความฝันคือสิ่งที่กำลังบอกอะไรเราถ้าเราถอดรหัสได้
อืม
ค่ะ
อยากดูอะไรว่ามาเลย
อยากดูอะไรเหรอครับ
อยากดูอะไรเมื่อกี้บอกว่าอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ถามเรื่องงานได้ไหมครับ
ได
อ๋อจะอยู่อีกนานไหมเขาจะจ้างต่อไหมอะไรยังไง
้อยากทราบเรื่องงาน
หรือเขาจะเปลี่ยนพิธีกรยกเซต
ปีนี้ผมได้เปลี่ยนรถไหมครับ
<laughs> วี
ถ้าเกิดว่าถามว่าปีนี้จะได้เปลี่ยนรถไหมให้หยิบใบข้างบนมา1ใบ
ครับ
อธิษฐานหยิบเบนซ์ BM ไม่
การที่ไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกว่าถ้าเปลี่ยนรถ
ครับ
มันหนัก
อืม
มันจะมีภาวะที่เราค่อนข้างที่ คือเหมือนปีนี้เราต้องใช้จ่ายอะไรเยอะถ้าเรายังคือไพ่ใบนี้จะบอกว่าให้เราระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะ
ครับผม อืมฮึครับ
เพราะดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจริงๆเราต้องยอมที่จะเหนื่อยอ่ะมันจะเหนื่อยมากเดี๋ยวขอหยิบตรงนี้อีกใบหนึ่ง
อืม ครับผม
คือกินเหล้าเยอะอะค่ะ
ไม่ใช่ครับพี่ครับ
<laughs> เด็กเลี้ยงแกะ
อาตุไม่เคยกินเหล้าครับผม
ทีเนี้ยจะบอกว่าจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อมีคนช่วยเหลือแหละ
ค่ะ
แน่นอนเลยแหละค่ะ
จริงเหรอครับอืม
ใช
มีคนช่วยเห่ลือเพจไหนคะ
คือถ้าเกิดว่าเราเองคนเดียวเนี่ยจะหนักแต่ว่าถ้ามีคนเข้ามาร่วม
ครับผม
ถือว่ามีโอกาสได้สูง
อ
อยากซื้อ
ืม
80% ขึ้นไป
รถอะไร
อะไรนะครับ
อยากได้รถอะไรจ๊ะ
แต่จะบอกว่าระมัดระวังเรื่องการขับรถนิดนึงอะค่ะดูว่าจะมีปัญหาในเรื่องคอเวลา
ครับ เอาเรื่องคอ
ฮะ
ขับแล้วปวดมันจะ
เอาปวดคอ
อ๋อ
ปวดมากมันจะแข็งใช่
อ๋อนี่เป็นปัญหาผมอยู่แล้วขับรถปวดคอ
ใช่ค่ะ
มีคนนั่งอยู่ที่ไหล่เปล่า
อืมไม่มีเคยไม่เคยทำอะไรใคร
<laughs> ดังนั้นคือต้องออกกำลังกายนะคะแล้วก
ครับผม็
ยืดเส้นยืดสายเวลาก่อนจะขับรถเพราะไม่งั้นเนี่ยพออนาคตพออายุมากขึ้นจะเป็นปัญหามากเลยเพราะมันจะเป็นในเรื่องของกระดูกทับเส้น
อืม ครับ อืม อ๋
นะคะ
โอ้ยน่ากลัวนะนี่เพิ่ง26เอง
อ 25อยู่เลย
พอไพ่ใบเนี้ยขึ้นมาแล้วแสดงว่ามีเริ่มมีอาการแล้วในระบบของกล้ามเนื้อ
ครับ
พอถามเรื่องรถแล้วไพ่ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเราจะต้องปรับ วิธีการนั่งเบาะต่างๆหมดเลยนะคะ
อืมครับผม สุดยอดมากพี่ปุ๋ยถามอะไรไหมครับพี่ครับ
เธอยังถามไม่ครบเลย
เอาละครับเอางี้ดีกว่าครับผมถามเรื่องความรักแล้วกันนะ
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
ได
อย่ามาทำเขินหยิบไป
้
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะถาม
<laughs> น้องส้มอย่าดู
อยากทราบเรื่องความรักใช่
อ่ะ
นะคะ
ไหม
ความรักเป็นยังไงบ้างครับผม
ให้จับไพ่ตรงนี้
ตรงนี้นะฮะ
หนึ่งใบ
ตรัน
ครับผม
แล้วก็ไพ่สำหรับนี้หนึ่งใบ
ครับ
ถามเรื่องความรักนะคะ
ดูมาหลายหมอแล้วนะ
ครับ
ไพ่ในลักษณะนี้จะบ่งบอกถึงการที่ จริงๆเป็นคนมีความมั่นใจตัวเองสูงมากเวลาเรื่องความรักอารมณ์แรงเหมือนกันนะ
ครับผม
คือเหมือนกับมองข้างนอกเราอาจจะนิ่งๆใจเย็นๆแต่ว่าทุกครั้งที่มีปัญหาแรง
ไม่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยให้ระวังให้ดีเพราะว่าตอนนี้เหมือนคู่รักของเราเขาเริ่มนิ่งๆในการที่จะพิจารณาละ
อืม
คนไหนฮะ
ในการที่จะพิจารณาว่าแล้วมันควรจะเป็นไปยังไงต่อไปเดี๋ยวหยิบใบบนอีกใบหนึ่งค่ะ
ครับผม
เขาจะได้ไทยหรือต่างชาติคะ
นี่ถามแทนผมเลยนะ
จะบอกว่าตอนนี้นะคะในเรื่องของความรักยังไม่คือเหมือนกับว่าเรายังไม่ใช่คู่ที่เราคิดว่าแบบแน่นอนคือทุกอย่างมันยัง
ครับ อืม
มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลักษณะเหมือนดูดูมากกว่านะ
ครับ อืม
ก็ต้องดูละค่ะ
ดูดูกันดูดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ขี้เบื่อ
โอ้ครับผม
เป็นใครใครก็ดูค่ะ
ครับ
เป็นคนแบบว่าเป็นมีลักษณะของการที่แบบว่าเวลาเรามีความรักเรามักคาดหวังเรามักคิดว่าผลผลิตมันจะต้องออกมา
อืม
งอกงามอะแต่ว่าเวลามันไม่ได้อย่างใจปุ๊บเราก็จะไม่เอาละไปหาที่
ครับผม อ่า
ใช่เขาเปลี่ยนรองเท้าแล้ว
ทำไมฮะ
เขาไม่เอาแล้ว
ฮะ พี่ก็พูดไป นะฮะโอ้โห
อ่ะ ทางบ้าน
ทางบ้าน
สองสายนะคะที่จะโทรเข้ามา
อืม
แล้วก็อาจจะให้ถามอะไรได้บ้างมะ
น่า
อยากทราบเกี่ยวกับยังไงดี
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะถาม
อยากทราบว่าแข่งขันศึกชิงเจ้าหมอดูซีซั่นต่อไปเป็นซีซั่นที่เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
หมายถึงว่าสมมติว่าทางบ้านโทรมาแล้วอยากจะถามเรื่องดวงชะตา
อยากจะให้อาจารย์ดูให้
อ๋อได้เลย
ได้
ได้คนละกี่
ค่ะ
เลยนะ
คำถาม
แล้วแต่ว่าเวลายังไง
อ๋อโอเค
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณจันท
นะครับ
คุณลุงนภาเขาจะเอาแป้งอ่ะเข้ามาก่อน
อาจารย์แป้ง อ่ะสวัสดีครับคุณรุ่งนภาครับ
คุณจันทบุรี
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณลุงนภา
ค่ะ
มีแคตตาล็อกอยู่ในมือป้า
มีค่ะ
นั่น
มีนะอ่ะ
จิ้มสิคุณชอบจิ้มไม่ใช่เหรอ
เราจิ้มเลยดีกว่า ชอบจิ้มมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
<laughs> นี่เขาอยู่ที่เดียวคุณส้มนะ
เอาเลยฮะงั้นเราไม่ถามครับเราถามภาค
อยู่อำเภอขลุงค่ะ
<laughs> ฮะ
ฮะ
อยู่อำเภอขลุงค่ะ
อ๋อคุณลุงนภาอยู่อำเภอขลุง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
เราไม่ถามแล้วอำเภอขลุงไม่ถามนะ
อ๋อไม่ถามเราไปถามจังหวัดอื่นภาคตรงภาคใต้
เราจะถามนะครับของภาคเหนือแล้วกันนะครับภาคเหนือจังหวัดน่าน
อ่า
มีอยู่ หนึ่งร้าน มีชื่อร้านว่าอะไร
น่านนะสิ จังหวัดน่าน
น่านนะครับเชียง พัก
ร้านน่านบิวตี้ค่ะ
อ๋อ
อุ้ยถ่ายเร็วมากโอ้ยแต่ยังไม่ทันนับเลย ตอบแล้ว
ก็มีร้านเดียวด้วยนะ
โอ้ยร้านเดียวได้ยังไม่ทันนับเลย เอาใหม่เอาใหม่
ไม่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 
ไม่ใช่ พูดเล่น
โบเล่นให้เลยใช่ไหม
คุณลุงนภาจันทบุรีไม่ถามแล้วนะรู้อยู่แล้วว่าร้านอะไรใช่ป่ะ
ค่ะ
ไปอุดหนุนบ้างไหมอ่ะ
ค่ะเคยซื้อ F6 อะค่ะ
อืม
แล้วก็แป้ง
อย่าลืมแนะนำ
อืม
ที่รักนิสา
เพื่อนๆบ้างนะคะ
คะ
แนะนำเพื่อนๆไปอุดหนุนบ้างนะคะจะได้เห็นหน้าพี่ปุ๋ยทุกอาทิตย์
อ่า
อะไรนะคะ
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆไปอุดหนุนที่จันทบุรีบ้างนะคะ
อ๋อค่ะ
อ่าไปอุดหนุนด้วยนะ
พี่ปุ๋ยจะได้อยู่นาน
ค่ะ
โอเคนะครับปากต่อปากนะครับเราจะได้แบบว่า
ๆปากต่อปากนี่คือ
ค่ะ
mouth to mouth เหรอคะ
พูดปากต่อปากครับพี่ครับ
mouth to mouth
เอาละขอบคุณมากครับคุณรุ่งนภาครับ
ได้แป้งไปแล้วส่ง
ค่ะ
SMS ป้าอ๋อได้เสื้อไปแล้วนี่
อ่า ส่งมานะครับ
รอบที่แล้วได้เสื้อไปแล้ว
ต่อไปนะครับใครนะครับ
คนที่อยากจะดูดวง
ในกระเป๋าอ่าฮะ
กับอาจารย์ Miss Angel
ใช่แล้วโทรเข้ามาได้เลยนะครับ
สองสายโทรเข้ามาถามได้ประมาณหนึ่ง
อืม ใช่แล้วครับ
ตอนนี้ให้อาจารย์โปรโมทซีซั่น
<laughs>
อือฮึ
3ก่อน
ครับผมอาจารย์ครับ
สมัครเมื่อไหร่ยังไงที่ไหน
ก็ตอนนี้เริ่มรับสมัครแล้วนะคะเข้าไปที่
ค่ะ
www.horolive นะคะ
ค่ะ
ครับผม
.com ก็จะมีให้โหลดใบสมัคร สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็เดือนมิถุนาจะมีการแถลงข่าว
อืม
ค่ะ6มิถุนาแถลงข่าว
อ๋อ
จะบอกว่าการแข่งขัน
ครับผม
ทำให้เราได้อะไรเยอะมาก เพราะว่าหลังจากที่ได้รับคัดเลือกมาแล้วนอกจากการ
อืม ครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะ
เซ็น เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าหลังจากการเซ็นสัญญาที่ทางกับโมโนกรุ๊ปแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีงานต่างๆเข้ามามากมาย อย่างเช่น ตอนนี้ก็เป็นนักพยากรณ์ประจำที่นิตยสาร Elle นะคะ
อ๋อ
โอ้เหรอ
แล้วก็ใช่มาเริ่มพฤษภาคมนี้เลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็
อ๋อ
จะมีงานเขียน คือโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ถนัดในเรื่องของการเขียนอะไรเงี้ยก็เข้ามาเยอะมาก
ครับผม
แล้วก็เราได้ทำงานในสิ่งที่เรารักอะมันก็เลยเหมือนมีการติดต่อ
ครับผม
มีการประสานงานได้เยอะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้ามากันเพราะว่าเข้ามาในสายเนี้ยแป๊บเดียวไงคะ
อืม
ยังไม่นานเท่าไหร่
ครับ
นี่พอเราก้าวมาจากการแข่งขันปุ๊บ
อืม
มันก็จะเติบโตได้ไว
อ๋อ
และพิเศษมากๆปีนี้ผู้เข้ารอบ10คนจะได้เรียน
มีประโยชน์มาก
ครับผม
แต่งหน้ากับ Mthai
ใช่
โอ
ฟรี
โชคดีเพราะปี
้
ปีที่แล้วไม่ได้เรียนแต่ปีนี้
สองใช่ ค่ะ
เออ
ได้เรียนเพื่อ ดูแลภาพลักษณ์
จะบอกว่าจริงๆสำคัญมากนะคะ เพราะแต่ก่อนอ่ะไม่ชอบแต่งหน้า
ใช่
แล้วทีเนี้ยพอเข้ามาศึกษาเรื่องโหงวเฮ้งต่างๆ ก็บอกว่าการเป็นนักพยากรณ์อย่างเงี้ยตาสำคัญคือถ้าเกิดมีการแต่งหน้าให้แบบว่า
อา ครับ
คือดวงตามันจะเป็นหน้าต่างในการที่เขาจะเชื่อถือเราไหมอะไรเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งให้ผลมากมากทีเดียวเลยอะค่ะ
ครับผม
ต้องดูน่าเชื่อถือด้วย
แล้วก็สีสันที่เราจะไปแต่ละวัน วันนี้ติดต่อเรื่องอะไรก็จะต่างกันไปืด้วยอะไรเงี้ย
อ ม
ซึ่งเรามีแต่งหน้าตามราศีโดยอาจารย์
ซึ่งจำเป็น ใช
โอ้ๆๆๆ
แพทย์ตอนเย็นก็จะต้องมีบอกวันนี้เป็นราศีเมษ
่ ค่ะ
ครับผมสำคัญมาก
ค่ะ
สีอะไร
เลยนะครับ
สำคัญมากค่ะ
ที่ถูกโฉลกราศีอะไรที่เข้ากันได้ราศีอะไรที่ไม่ต้อง
เออ
อืม
ดันทุรัง
เออนี่รู้ดีนะพี่เนี่ยนะอาสายมาแล้วครับคุณเมย์นะครับจาก
<laughs>
คุณเมย์
สุพรรณบุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเมย์อยากถามเรื่องอะไรคะ
อา
ถามหมอดูใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋ออยากจะถามหนะคะว่าเปลี่ยนงานมาเมื่อไหร่จะได้งานคะ
ตอนนี้ยังว่างงานอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่จะได้งาน ตอนนี้อายุเต็มเท่าไหร่แล้วคะ
กรกฎา24ค่ะ
โอ้24เองเหรอ
อืม
อู้จะบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ผิดหวังไปหนึ่งงานแล้วหรือเปล่า ตอนที่สมัครงานมานะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะได้งานแน่ๆ แล้วก็น่าจะเป็นในช่วงของเดือนมิถุนายนจะได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ารอไปจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมอะค่ะจะได้งานที่เราอยากทำมากๆจริงๆใจเย็นๆนะคะเพราะว่ากำลังจะมีงานดีๆรอเราอยู่ซึ่งงานนี้จะเป็นในเรื่องของการที่มีการติดต่อมีการสื่อสาร
ครับ
งานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศหรือว่าได้ทำงานที่เราเหมือนอยากทำมานานแล้วอะตอนนี้ก็คือว่าไม่ต้องกังวลมากเลยรอเวลานะคะ
อืม
ค่ะก็อยาก
อือฮึ
มันไม่ทราบว่ามันจะได้ที่บริษัทเก่าหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นบริษัทใหม่เอ่ย
ที่ มองเหมือนกับว่ามันอยู่ที่เราเลือกนะคะเพราะเวลางานมาจะมาหลายที่เลยดังนั้นเนี่ย
ครับ
แต่ว่าจากไพ่เนี่ยถ้าเปลี่ยนไปที่บริษัทใหม่อ่ะจะดีกว่าจะเติบโตได้เร็วกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเรากลับมาทำงานที่เก่าอีกสักพักก็ต้องได้เปลี่ยนค่ะ
อืม ครับ
อ๋อ
อือหือ
ผม
ค่ะ
ตอนนี้เป็นคำถามที่จะแจกกระเป๋า
นะฮะ ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
อาจารย์มิสแองเจิลของเราเนี่ย
ครับผม
ได้ตำแหน่งอะไร
อือหือ
รองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
จากศึกชิงเจ้าหมอดูซีซั่น
เท่าไหร่
ซีซั่นสองค่ะ
โอ้
เก่งมากครับรับกระเป๋าไปเล
ถูกต้องได้ไปแล้วหนึ่ง
ย
ถือไปตลาดได้เลยนะคะ
นะครับดีใจด้วยนะครับคุณเมย์ครับ
ยืดได้หดได้ค่ะคุณขยายได้ใหญ่ได้เล็กได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
พี่ปุ๋ยคะ
ค่ะ
พี่ปุ๋ยครั้งที่แล้วตอบคำถามไปยังไม่ได้ของรางวัลเลยอ่ะ
ค่ะ คราวที่แล้วตอบคุณเมย์ตอบที่แจกเสื้อเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะตั้งแต่วันที่24ค่ะที่ส่ง
อ่าฮะครับผม
เดี๋ยวคุณเมย์บอกชื่ออีกทีได้ปะ เดี๋ยวบอกชื่อทีมงานอีกทีตัดสายเลยเหรอ
อือ
ฮัลโหลครับ
บอกชื่อทีมงานอีกทีได้
หือ
ฮัลโหลค่ะ
ปะ
โอเคครับเดี๋ยวให้คุยกับทีมงานนะครับผม
บอกทีมงานอีกครั้งได้ไหมคะว่าแจกอะไร
นะครับ
ค่ะ
โอเคจ้า
โอ้คุณวาสนา <laughs> ขอบคุณค่ะคุณเมย์
ขอบคุณมากครับ คุณวัฒนานะครับจากระยองสวัสดีครับ
คุณวาสนาคราวที่แล้วดูไปแล้วครั้งนึงนะดูกับ
เออ
ไม่เคยดูค่ะ
อาจารย์คน ฮะไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูค่ะ
ก็เลยมาดูวันนี้ใช่ไหม
วันนี้จะดูอะไรให้ดู
ค่ะ
อ่ะ
ให้ตัวเองหรือ
ก็อยากดูเรื่องงานของแฟนนะคะ
นั่น
งานของแฟน
ค่ะ <laughs> อยากทราบว่ายังไงคะ
ก็คือตอนเนี้ยเขาอยากเปลี่ยนงานใหม่อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อยากเปลี่ยนงานใหม่ถามว่าจะเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไปแล้วดีไหมใช่ไหมคะ
เออพี่เออไปสมัครไว้แล้วค่ะมีโอกาสจะได้ไหม
อ๋อสมัครไปแล้ว
อืม
เขาอยากเปลี่ยนแค่งานใช่ไหมคุณวาสนา
ค่ะแต่เมีย
เขาอยากเปลี่ยน
<laughs>
คนเดิมค่ะ
แค่งานใช่ไหมคะ
พี่ปุ๋ยถามเขาอะไร
คือจะบอกว่าในตอนนี้จริงๆแล้วดวงของแฟนยังไม่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเลยนะคะคือสมัครไว้อะสมัครไว้ได้แต่ว่าจะเป็นช่วงปลายปีอะถึงจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานเพราะว่าถ้ารีบเปลี่ยนในตอนนี้งานที่ได้ก็จะไม่ค่อยไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับเราแล้วเราก็จะค่อนข้างที่ไม่ค่อยพอใจด้วยดังนั้นเนี่ยอาจต้องรอหน่อยนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับต้องรอนิดนึงนะ
อ่า
ช่วงปลายปีเลยล่ะค่ะกว่างานที่เราต้องการจะเข้ามาอือหือ
ครับผม อืม
ค่ะแล้วอยากทราบว่าเมื่อไหร่จะรวยอะคะ
เมื่อไหร่จะรวย
อ่า
เราอยากรวยขนาดไหนอะคะ
เออเท่าไหร่ถึงรวยอ่ะ
ก็รวยแบบ ไม่มีหนี้มีสินแบบอยู่
อือหือ
บ้านสบายอะค่ะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
34ค่ะ
แต่จะบอกนิดนึงก่อนได้ไหมว่าในโลกเนี้ยนะคะมันไม่มีใครที่จะสามารถอยู่ได้แบบนั้นแม้แต่คนที่รวยที่สุดในโลกก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้อย่างสบายแบบนั้นได้นะคะทีนี้ถ้าเกิดถามว่าเมื่อไหร่จะรวยเนี่ยจากไพ่ขึ้นมาเลยว่าดวงเนี้ยยังไงยังไงก็ต้องผ่านในเรื่องของความทุกข์ผ่านในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้อง
34 ครับ
สู้กับชีวิตมาก่อนดวงนี้ไม่ใช่ดวงที่จะร่ำรวยแบบมหาศาลแต่เป็นดวงที่จะต้องทำงานแล้วถึงจะได้เงินนะคะ
อืม ครับ
วางงานเมื่อไหร่แล้วเนี่ยให้ดูแลในเรื่องสุขภาพด้วยเพราะว่าเมื่อเราไม่ทำงานเนี่ยปัญหาสุขภาพจะตามมาทันทีเลยนะคะอือฮึ
อื ม
คุณวัฒนาจะบอกไว้ว่าคนเราเนี่ยรวยหรือไม่รวยแต่ละคนความรวยของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช
ครับ
บางคนบอกว่ามีล้านหนึ่งบอกรวยมาก
่
อืม
บางคนบอกมี100 ล้านยังไม่รวยหมื่นล้านยังไม่รวยยังไม่พอ
ครับ ครับผม
แต่จริงๆคืออยากจะบอกว่า ให้ พอใจในสิ่งที่มีแล้วก็ยินดีในสิ่งที่เป็น
อืม
และอยู่อย่างมีความสุข
ค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องรวยมากเพราะว่าคนรวยมากก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่
อืม ครับผม
นะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะก็เลยเหมือนอยากเมื่อไหร่จะได้วางอะไรอย่าง
นะครับ
ใช
เงี้ยค่ะ
โอ
่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าให้เราอยู่แบบสบายๆ
้ ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าจะไม่ทำอะไรเลยมันก็น่าเบื่อนะคุณวัฒนา
โอ
<laughs> ใช่ค่ะ
้ วันนี้พี่ปุ๋ยพูดดีมากเลยนะครับ
ฮะมีสาระเหรอ
ตั้งแต่รู้จักกันมา
<laughs>
2-3 ปีนะฮะวันนี้เป็นวันที่พี่ปุ๋ยมีสาระมากที่สุดเลย ตบมือเลยครับ
โอมขอให้มันเร่าร้อน ขอให้มันอยู่ไม่ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับวาสนา
เดี๋ยวคุณวัฒนายังไม่ตอบคำถามเลย
เอาละ
คุณวัฒนายังได้กระเป๋าเปล่า
ค่ะ
กระเป๋าไปใส่เงิน
อยากได้ค่ะ
อ่า
ถามว่าเราจะมีการแถลงข่าวศึกชิงเจ้าหมอดูครั้งที่ 3ในเดือนมิถุนาวันที่
นะฮะ
อืมจำไม่ได้อะพี่ปุ๋ย
ตาย
อ้าว
บอกไปเมื่อกี้
เออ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 
อ่ะ
ถามใหม่
รางวัลที่ได้เข้ารอบ10คนปีนี้เนี่ยจะได้อะไรที่เป็นพิเศษขึ้นมาจากปีที่แล้วปีที่แล้วไม่ได้
ครับผม อ่า
ใช
ครับผม
่
ก็สอนการแต่งหน้าป่ะคะ
เออ
ได้เรียนแต่งหน้ากับ MGI เราแถลงข่าววันที่6มิถุนายนนะคะ
<laughs>
ครับผม
ขอไปด้วยได้ไหม
ค่ะ
อันนี้จะให้ไปใส่เงินนะคะใส่ให้เต็มเพราะมันยืดได้ขยายได้
<laughs> ใช่แล้วครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณวัฒนา
ขอบคุณ
ดีนะสามีเปลี่ยนแค่งานอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ เอาละครับอาจารย์ครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ฝากถึงซีซั่น3เลยครับผม
เชิญชวนให้มา
ค่ะ
ครับ
สมัคร
ก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
เชิญครับ
เพราะว่าเราจะได้ ทั้งงานทั้งเพื่อนทั้งความสุขความสนุกแล้วตื่นเต้นนะคะ ทีนี้ก็จะมีในเรื่องของการจองคิวดูดวงนะคะถ้าเกิดสนใจที่จะรับการพยากรณ์แบบเต็มรูปแบบ
ครับ
ก็โทรเข้ามาได้ที่ดอกจัน 3362303 นะคะหรือ
ครับ
02 258 2720 นะคะ
อันนี้ก็ดูได้
ค่ะ ดูราย
อันนี้
อืม
ละเอียด
จองคิวดูดวง
ค่ะ ดูรายละเอียดการสมัครศึกชิงเจ้าหมอดูซีซั่น3ได้ที่ www.horolive.com นะคะ ก็ อยากจะให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุขการดูดวงให้เกิดประสิทธิภาพ คือดูแล้วต้องทำด้วยนะคะ ไม่ใช่ดูแล้วแบบทุกอย่างก็ผ่านไปชีวิตก็จะอยู่แบบนั้นนะคะ
ครับ อืม
ทำด้วย
สุดยอดมากเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ Miss Angel มากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณด้วยเช่นกันค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาละครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาครับ
ะ